أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กราบเรียนท่านอิหม่ามมาอยู่ต้องได้เลยประธานชมรมอิหม่ามอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล กระผมนายอับดุลมาจิดแก่สมาน ประธานกลุ่มออมทรัพย์อัลฟวะ ในนามคณะกรรมการ จัดกิจกรรมในครั้งนี้ชื่อโครงการโอบกอดด้วยใจสายใยอิสลามครั้งที่สอง รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลามีค่า ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ คำว่าอิสลามนั้นหมายถึงความสันติความสงบสุข อันเกิดมาจากการนอบน้อม ความถ่อมตนด้วยการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น มุสลิม หมายถึงผู้ยอมจำนนกายวาจาใจ ต่อการดำเนินชีวิตตามวิถีหรือในระบอบของอิสลามนะครับ ซึ่งในระบอบอิสลามนี้ซึ่งก็จะกำหนดโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามที่เรียกว่ามุสลิมนะครับ จึงจะต้อง เรียนรู้หลักการศาสนาสามหลักการด้วยกันสามข้อด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือ หลักศรัทธาที่สองได้แก่หลักปฏิบัติและที่สามคือหลักคุณธรรม เพื่อ สามวิชานี้เพื่อนำมาใช้ในให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตสู่การเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนะมัลมุมินูนะอิควะแท้จริง มุสลิมนั้น พี่น้องกัน จากหะดีษท่านอานัส หะดีษของท่านนบีรายงานโดยท่านอานัสจากท่านนบีกล่าวว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่ของ ผู้ศรัทธานั้นจะยังไม่ศรัทธาที่สมบูรณ์ จนกว่าเขาจะได้ ให้แก่พี่น้องของเขา จนกว่าเขาจะรักที่จะให้แก่พี่น้องของเขา ซึ่งสิ่งที่เขารักนะครับบันทึกโดยบุคคลและมุสลิม ท่านนบียังได้กล่าวอีกว่าความสัมพันธ์ระหว่างมุมินนั้น เปรียบได้ดังอาคาร ที่มีส่วนต่างๆเพื่อหนุนส่งเสริมความแข็งแรงแก่กันนะครับ รายงานโดยบุคคลมุสลิม ด้วยความรักและความห่วงใยของพี่น้อง มุสลิมนะครับที่ มีแก่การนี้นะครับชมรมอิหม่ามอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล และกลุ่มออมทรัพย์อัลฟะวะครับก็ได้ร่วมกันจัดโครงการโอบกอดด้วยใจสายใยอิสลาม ครั้งที่หนึ่งซึ่งจัดขึ้นเมื่อ สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับณ ที่นี้นะครับคือมัสยิดสาสาวผู ควนกาหลงนะครับจังหวัดสตูล ในการจัดการกิจกรรมครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับเราได้รับการตอบรับจาก
อ่ะ
พี่น้อง
ไม่นิดเดียวพี่
ผู้เข้าอบรมเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็หลังจากที่เข้าอบรมกันมาแล้วก็มีการ
ห้านาทีพอ เฮ้
นำวิชาความรู้แล้วก็นำ สิ่งที่ได้จากการอบรมนี้นำไปปรับใช้และไปปฏิบัติเพราะท่านได้เกิดมีการเรียนการสอนต่อเนื่อง ตามมัสยิดต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ จากนั้นจึงมีการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นมานะครับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับมีเป้าหมายจากกลุ่ม จำนวน ยี่สิบสาม มัสยิดในอำเภอควนกาหลงนะครับแล้วก็ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ประมาณ ห้าสิบ คนนะครับมีคณะ กรรมการจากกลุ่มออมทรัพย์อัสซอวะและ พี่น้อง กลุ่มมุสลิมะอย่างซอลิฮะนะครับพี่น้องชุดดำเนี่ยนะ ที่เดินทางไปร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ในการนี้ขอขอบคุณท่านอิหม่ามและคณะกรรมการมัสยิดทั้ง ยี่สิบสาม มัสยิดในอำเภอควนกาหลง ขอบคุณกลุ่มออมทรัพย์อัสซอวะนะครับและก็ ที่ขาดไม่ได้ที่ต้องเอ่ยชื่อก็คือกลุ่มมุสลิมะอย่างซอลิฮะนะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินการในการจัดอบรมครั้งนี้ตั้งแต่เช้าจน เย็นของวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้เข้าอบรม ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วม ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับชื่อโครงการโอบกอดด้วยใจสายอิสลามนะครับขอให้อัลเลอฮฺตะอาลานั้น ได้ตอบแทนทุกท่านด้วยความดีงามและได้รับความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้านะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมให้บริเวณท่านประธานได้กล่าวเปิดกิจกรรมโอบกอดด้วยใจสายอิสลามครั้งที่สองพร้อมกล่าวต้อนรับและกล่าวดุอาเปิดกิจกรรม โอบกอดด้วยใจสายอิสลามครั้งที่สองขอเรียนเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني وبشر الذين آمنوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم اللهم ألهمنا راشدا من أمورنا ومن شرور ومن سيئات أعمالنا. رب اشرح لي وصدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
อัลฮัมดุลิลลาห์ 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 ขอชุกรต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ ฮิดายะห์เตาฟีกให้เรา ได้มา รวมกัน แสดงออกถึงความ เป็นมุสลิม ที่ดี ในวันนี้ ในนาม ชมรมอิหมัม อำเภอกุหลาลง ตั้งยี่สิบสามบัญชี ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคณะ รองประคุมประธานคุณสกอระ และคณะ กรรมการ ทุกคนที่มารวมให้ความอนุเคราะห์จัดกิจกรรมในวันนี้ เราถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของเราผู้นำชุมชนคือผู้กรรมการชุมชน มุอารวมที่บางคนแต่ทุกทุกคน โดยเหตุนี้แหละ ทำให้ กิจกรรมในวันนี้เกิดขึ้น กับการก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณ พี่น้อง มุอัลลฟะห์ ที่รักหญิงของอัลลอฮฺตะอาลา เพื่อให้ประทานได้ว่าพี่น้องมุสลิมไม่ ไม่ที่ว่าละก้อนทุกทุกคนนี้ไม่ได้เป็นมุสลิม แต่ในวันนี้เราเป็นมุสลิม นับว่าเราทุกคน โชคดี ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ฮิดายะห์เตาฟีกให้เรา มีความ รักชอบมีความอ่อนน้อมมีความลึกซึ้งในศาสนาอิสลาม เลยได้มารับมารับ ศาสนาอิสลาม ถือว่าอัลลอฮฺคัดเลือก มา จากคนมากมาย จากพี่น้องที่ไม่ใช่อิสลามคนอื่นๆเอาเนื้อจากพวกเรานี่ที่อัลลอฮฺไม่คัดเลือกเขาเป็นจำนวนล้านล้านคน แต่เราไม่คัดเลือกแต่เราเราที่มานั้นวันนี้นะถือว่าคนที่อัลลอฮฺคัดเลือกมาแล้ว ก็เราคัดเลือกมาแล้วถ้าเราคนคนหนึ่ง ได้รับการนำ เราคนหนึ่งได้รับความโปรดปรานได้รับความเมตตาได้ความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ในเมื่อในเมื่อเรา มารับอิสลามแล้วขอให้ทุกคนได้พยายาม ศึกษาเราเรียนพัฒนาปรับปรุงตัวของเราให้อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันปัจจุบันโยตลอดไป และและ ข้อดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรด รับ อีมันของเราและอามันของเราที่เราปฏิบัติโยนี้เพื่อทำถึงวาระสุดท้ายชีวิตของเรา และเราเราเราขอความกรุณาจากเราให้เราทุกคนนี้ได้รับความเมตตาจากเราให้เราทุกคนได้เป็นชาวสวรรค์ในอนาคตข้างหน้าในเมื่อเรารับสู้ความเมตตาของเรา ครับสุดท้ายนี้วันนี้ก็ขอให้เราทุกคน มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความสนใจในเรื่องกิจกรรมในวันนี้และขอให้เราทุกคนได้รับความสุขความสบายสุขกายสบายใจความสามารถปลอดภัยทางโลกนี้โลกนี้และโลกหน้าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เราได้รับสู้ความเมตตาของเราด้วยเป็นมุมินที่แท้จริงมุมีนะที่แท้จริงครับสุดท้ายนี้ก็ จบ การ พิธีเปิดอันนี้ก็เปิดการกิจกรรมอบรมวันละฟะ ครั้งที่สองเต็มหน้าสุขของสุขมอิมัมอเบิกว่าลงณบัดนี้อันฟาติฮะห์ أعوذ بالله الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم.